สวัสดีครับผม ronnachai kenpor นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ โพสเว็บประกาศซื้อขายนะครับผม ไม่ใช่เว็บบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังกันว่า เว็บประกาศซื้อขายกับเว็บบอร์ดมันแตกต่างกันยังไงครับผมอ่าวันนี้เรามา ดูวิธีการ โพสเว็บประกาศซื้อขายก่อน โดยผมจะยก เว็บไซต์ บี ทู Hand เป็น ตัวอย่างนะครับผมอ่าครับผมอันดับแรกเลยนะครับ วิธีการจะโพสเนี่ย มันมีอยู่สองประเภทคือบางเว็บเนี่ย โพสฟรีโดยไม่ต้องสมัครสมาชิก และบางเว็บต้องสมัคร ครับผม ถามว่าสมัครสมาชิกกับไม่สมัครสมาชิกมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ง่ายๆนะครับเป็นสมาชิกเนี่ยเราสามารถจัดการดูแลประกาศของเราได้ไม่ว่าจะการเลื่อนหรือว่าแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ครับผม โอเค มาเรามาดู ขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันนะครับผม แนะนำให้สมัครทุกคนนะครับทุกเว็บด้วยนะครับผม สำหรับคนที่ จะโพสต์นะครับโอเค จากนั้นนะครับผมบางเว็บ จะมี ให้เลือกว่า เราจะเป็นสมาชิกแบบไหนนะครับผมเป็นพรีเมียมหรือว่าเป็นธรรมดาอะไรประมาณนี้ครับ ก็ง่ายๆครับ หรือว่าถ้าใครอยากเป็นแบบ พรีเมียมหรือว่า Verify อะไรอย่างเงี้ยก็ลองอ่านดูว่ามีเราได้อะไรบ้าง โอเค ไม่เป็นไรครับเรามาดูทั่วไปกันเลยง่ายๆครับ โอเค เราอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่คุณจะโพสต์หรืออะไรเนี่ย คุณต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีนะครับผม โอเคดูครับ อันดับแรกเลยวิธีโพสต์เนี่ยห้ามเว็บการพนันหรือว่าอะไรที่ เสียดสีกับสถาบันหรือว่าความมั่นคงของชาติ นะไม่ก็พวกละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ควรจะเอามาโพสต์ประกาศนะครับผม โอเคลองอ่านดูครับบางเว็บก็เนี่ยเว็บนี้ถือว่ามีคุณภาพพอสมควรนะ ดูจากกฎ โอเคนะครับ นี่เราจะเลือกรูปแบบปกติ โอเคเรามาใส่ username กัน โอ้ผมเป็นอย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือเปล่านะครับ เอาเนี่ย ronnachai kenpor แล้วกัน password ก็ตามสบายใจฉันนะครับผม ส่วนอีเมลนะครับก็กรอกครับ หนึ่งครั้ง หมายเลขบัตรประชาชนนะครับผม ก็ใส่ไปนะครับผมตามความจริงนะ แต่แต่ผมไม่เปิดเผยนะผมขอสุ่มนะครับผม เพราะว่าผมอัดคลิปนะ ไม่งั้น ในงานเข้าแน่ครับ โอเค ง่ายๆถ้าใครอยากไม่อยาก <laughs> ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากมายก็ไป Google นะครับ ชื่อนามสกุลใช่ไหม ก่อน ronnachai kenpor ครับ ชื่อใครชื่อมันนะครับผม อย่าเอาตามผมนะ <laughs> โอเค ที่อยู่ก็มั่วๆไปครับ แล้วแต่ครับ มั่วไปเรื่อยครับผม แต่การกรอกความจริงเนี่ย มันก็ ก็ดีนะครับ นี่คือความจริงครับ ความจริงของผม หลังจากนั้นก็ กรอกโค้ดป้องกัน ให้มันตรงกับตัวในภาพนะครับผม จากนั้น submit นะครับผม เยี่ยมเลยครับ ลืม งั้นต้องยอมรับก่อนนะครับผม โอเค กด submit ครับ คุณได้เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะส่งอีเมล เพื่อให้คุณยืนยันไหมนะคะ โอเคค่ะ โอเคครับ จากนั้น เราก็ไปที่อีเมลของเรานะครับผม เพื่อไปยืนยัน บางเว็บก็ไม่ยืน ไม่มียืนยันนะครับ แต่เว็บนี้มีคุณภาพนะครับผม มันต้องยืนยันอยู่แล้ว โอเค ผมขอออกอันเก่าของผมก่อน เอาออกดิเฮ้ย นะครับ ผมใช้เป็นเวอร์ชั่นปีนะครับผม จะได้จำว่าระหว่างนั้นเราทำอะไรไปบ้าง โอเคครับ สักครู่ครับ ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วไอ้ เมลนี้ ไม่ต้องดูแล้วครับ กดเลยครับ ไม่สนใจครับ โอเคนะครับ คุณสามารถ เจ๊ๆโอเค จากนั้นก็ใส่เข้าไป เลือกทำการล็อกอินว่าจะอยู่ถึงตอนไหนนะครับ ผมขอเป็นหนึ่งชั่วโมงพอครับ นี่เป็นรหัสสาธิต
คุณได้รับข้อความ
โอเค
คุณได้รับข้อความใหม่ ข้อความใหม่
ข้อคมข้อความอะไรเนี่ย เออ เราเบื่อโฆษณาจริงๆ โอเคครับ กดเลยนะครับ ลงโฆษณาฟรีคลิกที่นี่นะครับผม หลังจากล็อกอินมาแล้ว เปิบลงไป มีเงื่อนไขอีกรอบ เลือกหมวดนะครับ หมวดอะไรเอ่ย เอ่อ ผมจะ นี่ผมขอสาธิต เป็น อะไรดีนะครับ อืม อาหารและสุขภาพแล้วกันนะครับผม มารับเงื่อนไขนะครับ หัวข้อครับ ก็ใส่หัวข้อไปตามที่ เอาให้มันเด่นๆนะครับผม สั้นๆได้ใจความนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างเป็นว่าอะไรดีนะ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ สุขภาพดีได้ด้วยสมุนไพรไทย อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าใครคิดได้ก็ คิดได้ดี ต้องเน้นหน่อยนะครับ ไอหัวข้อเนี่ย เพราะว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้คนคลิกเข้ามา ในกระทู้เรานะครับผม โอเค จากนั้นคำค้นหานะครับ หรือว่า keyword นะครับผมควรจะใส่ให้สอดคล้องกับหัวข้อประกาศนะครับผม ยกตัวอย่างเอางี้แล้วกันง่ายๆเลย สมุนไพรไทย สมมติว่า มีคน search คำว่าสมุนไพรไทยเนี่ย จะมีโอกาสติดประกาศของคุณ นึกภาพออกไหมครับ สมุนไพรไทยปุ๊บ หัวข้อกระทู้คุณเนี่ยอาจจะอยู่ หน้าใดหน้าหนึ่งของ Google นะ ไม่จำเป็นต้องสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทย หรือไม่ก็ อีก keyword หนึ่ง อะไรนะ การดูแล แมวใช่ไหม เออ มั่วไปครับ โอเคคำอธิบาย คำอธิบายก็อธิบายว่าไอ้หัวข้อเราเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร เออ เอาแล้วกัน เออ จำหน่ายนี่ สมุนไพร ไทยไม่เอาเนี่ย ตรงนี้มีเป็นทางการหน่อย ผลิตและจำหน่ายสมุนไพรไทย ด้วย เอ่อ ด้วยคุณภาพเกรด เกรด A แล้วกันนะครับผม ตลอดระยะเวลา สิบ ปี เออ ประเภทของสินค้า สมุนไพรแน่นอนอยู่แล้วครับผม สมุนไพร ต้องการต้องการขายแน่นอนอยู่แล้ว กรุงเทพแล้วการสินค้าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนรูปภาพก็ ก็เลือกรูปภาพนะครับผม เอางี้กระชายดำแล้วกันนะ เอามั่วๆไป เออ โอเค เว็บนี้สามารถใส่ได้ห้าภาพนะครับผม โอเค จากนั้นใส่เนื้อหานะครับผมที่สอดขอดอ๋อหัวข้อประกาศแล้วกูจะอ่านทำไมมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เออ อ่านเองได้ เออ เอางี้แล้วกัน ง่ายๆเลยครับ สนใจ ติดต่อ ronnachai kenpor ครับ คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ครับ ง่ายเลย สิ้นคิดมากครับ ราคาเท่าไหร่ดี สักห้าร้อยแล้วกัน สนใจติดต่อ ronnachai kenpor สิครับ เหมือนกันนะ ลบทิ้งไป เออ ยืนยันอีเมลนะครับ ง่ายๆ ก๊อปเลย เอาไม่ได้นี่หว่า พิมพ์เราก็ได้ครับ เว็บนี้ คุณภาพนะครับ เออ เหมือนเดิมตามสูตรครับ อืม ง่ายๆครับ สาธิตครับ ไม่ต้อง พิถีพิถัน โอเค จากนั้นรอสักครู่นะครับผม อืม เว็บนี้นะครับผม หลังจากคุณประกาศแล้วเนี่ย มันจะมีการให้ยืนยันประกาศอีกทีนะครับผม โอเค ยืนยันก็ยืนยัน อะไรเนี่ย อืม มาแล้ว ยืนยันอะไร ยืนยัน เออ ยืนยันก็ยืนยันครับ Active ครับ แน่ เยอะจริงๆ โอเค ยืนยันครับ ยืนยัน ยืนยันเรียบร้อยนะครับผม ดูประกาศแล้ว เผยแพร่สู่สาธารณะเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็รอ ผลของประกาศของคุณ ขึ้นอยู่กับหัวข้อและคุณภาพของการโพสต์นะครับผม เนื้อหาต้องแน่นนะครับผม และสื่อใจความได้มีความหมายดีๆนะ ไม่ใช่เหมือนผมนะ <laughs> โอเค จากนั้นเราถามว่าจะเลื่อนประกาศแก้ไขยังไงครับ ง่ายๆครับ เมนูสมาชิก กดเข้ามาครับ อันนี้ออกไปก่อน กดเข้ามาครับ เข้ามา เข้ามาค้างใช่ไหม เยี่ยมเลยครับ อือหือ ผมเบื่อมากเลยเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้เป็นไร เน็ตมันเน็ตเน็ตนะครับผม ถ้ามันค้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ กลับไปหน้าแรกเลยดีกว่า กดเมนูสมาชิก ไปสิครับ ปกติเนี่ยมันจะมี ซับเมนูเลื่อนลงมาแล้วครับผม ถ้าเอาเมาส์ชี้ไป สรุปง่ายๆว่าก็คือ เน็ตเน่าครับตอนนี้ หรือว่าเว็บเนี่ยมาแล้วอะ แสดงประกาศของคุณ หรือว่าร้านค้าของคุณแก้ไขข้อมูลเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะครับผม แต่ถ้าถามว่าคุณจะมาจัดการอะไรเนี่ยก็มาต้องตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็รอนานด้วย อ่าครับผมที่เข้ามาแล้วโอเค มาสักทีนะ เราสามารถแก้ไขประกาศหรือว่าเลื่อนประกาศได้นะผมการเลื่อนประกาศเนี่ย อย่างต่ำเนี่ยบางเว็บไซต์อาจจะกำหนดไว้ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม มันควรจะเลื่อนถ้า ถ้าถามว่าเข้าไปเลื่อนก่อนเวลาได้ไหม บางอันได้บางอันก็ไม่ได้นะครับผม แนะนำนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดีกว่านะครับผม ท่านสามารถแก้ไขได้หรือว่าลบประกาศได้โดยใส่รหัสผ่านนะครับผม รหัสผ่านที่คุณล็อกอินมานั่นแหละ โอเค หรือว่าเลื่อนประกาศไป ก็ใส่รหัสผ่านไป ปั๊บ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  แล้วก็ พวกนี้ไป โอเคนะครับผม จากนั้นก็จะเลื่อนเรียบร้อย ยี่สิบ ชั่วโมง หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ เราควรจะ ตั้ง standard ในการเลื่อนนะครับผม ดีที่สุดคือ เจ็ดโมงก่อนแปดโมงนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ว่างๆนะครับ ก่อนที่จะเข้างานก็ตรวจดูดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆ รับรองครับ ไม่ก็ช่วงพักเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็น หรือว่าสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยครับผมเป็นช่วงที่ เราได้แบบรีแลกซ์พักผ่อนดูนู่นดูนี่นั่น เออดูละครคุณชงคุณชายอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับผม ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผมวิธีการสมัครแล้วก็การโพสต์การแก้การเลื่อนการอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วไอ้เรื่องลงโฆษณาโฆษณาเนี่ย ก็ต้องไปดูศึกษากันเอาเองนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ก็ได้นะ เดี๋ยวต้อง ต้องดูก่อนอีกทีนะครับผม โอเค เดี๋ยว ผมจะทำคลิปอธิบายว่า เว็บประกาศซื้อขายเนี่ย กับเว็บบอร์ดเนี่ยมันแตกต่างกันไง เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูเลย แล้วผมจะ เออ ไม่ใช่สิ ผมจะทำคลิปโพสเว็บบอร์ดให้เลยดีกว่า นะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้าครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สวัสดีครับ